มารสองหน้าว่าด้วยทรัพย์ บททดสอบนี้มาในรูปของอากาศที่คุณต้องใช้เพื่อหายใจ แต่ก็มองไม่เห็น เงิน มารที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย มันมาในสองร่างเพื่อทดสอบคุณ ร่างแรกคือ ความขัดสน มันบีบคั้นคุณ ทดสอบว่าคุณจะยอมละทิ้งศักดิ์ศรีหรือไม่ มันทดสอบปัญญาว่า คุณจะมองเห็นความสุขที่ไม่ใช่เงินหรือเปล่า ร่างที่สองคือ ความมั่งคั่ง มันโปรยปรายลงมา ทดสอบว่าคุณจะหลงลืมตัวตนหรือไม่ มันทดสอบคุณธรรมว่า คุณจะเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า ความจน ทดสอบความอดทน ความรวย ทดสอบความไม่ยึดติด นี่คือมารสองหน้าที่ทดสอบสิ่งเดียวกัน นั่นคือ หัวใจที่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี ก็ยังคงสงบและเป็นอิสระได้ ผู้ที่ผ่านบททดสอบนี้คือ ผู้ที่ใช้เงิน ไม่ใช่ผู้ที่ถูกเงินใช้